ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน
แม้ไม่ใช่คนจังหวัดเพชรบุรี
ราวกับมีใคร
แต่ก็มีความตั้งใจว่า ทุกเวลาที่อยู่ณเพชรบุรีเขต1จะตั้งใจ จะร่วมกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านรอง ท่านผอ.กลุ่มรวมทั้งท่านผู้บริหารทุกท่าน พัฒนาเด็กจังหวัด เพชรบุรีคือเพชรบุรีเขต1เนี่ยให้ประสบความสำเร็จมีคุณภาพนะคะ
เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้
มากที่สุด ตลอดระยะเวลา 8 เดือน ตัวดิฉันมั่นใจว่า ตัวเองเนี่ยพยายามนำความรู้ทักษะความสามารถที่จะช่วยสำนักงานเขตที่จะช่วยโรงเรียนได้ อย่างเต็มกำลังความสามารถแต่อาจจะยังไม่ดีที่สุดอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพยายามนะคะพยายามว่าอีก 4 ปีคือท่านบดินทร์เนี่ยท่านเกษียณ 67 ก็คงจะนู่นละค่ะ67 ถ้าจะได้มีโอกาสมาก็ 67 จะใช้ช่วงเวลา 4 ปีจากนี้ในการอ่านหนังสือ ก็คือเดินมาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเดินต่อไปให้เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตให้ได้ ถ้ามีโอกาสทำบุญมีวาสนาเพียงพอก็คงจะได้มีโอกาสมารับใช้ มีโอกาสมาได้ร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบนสำนักงานเขต แล้วก็ที่สถานศึกษา วันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หากเราต้องจากกัน จากกันโดยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ
วันนี้มาดูงานที่สพปปข1นะคะ
พี่ต้นขึ้นนะ ไปขึ้นบนนู้นอย่าขึ้นบนนี้นะ
สวัสดีค่ะ 7 ปีนะคะ อยู่ที่ประจวบเนี้ยค่ะ ประจวบเขต1ค่ะฮัลโหล วันนี้เราจะมาดูงานนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่ไหมครับ ได้ข่าวว่าห่วงจังเลยว่าไม่ยอมให้ไปไหนเลยนะครับ
ที่แห่งนี้นั้นมีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน
วันนี้ก็
ลื
รู้สึก
มความร้อนเรื่องราวที่
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาที่เพชรบุรีเขต 1จำได้ค่ะว่าเคยพูดก่อนที่จะไปอยู่ประจวบคีรีขันธ์เขต 1ว่า เดี๋ยวจะกลับมาที่นี่แล้วก็ วันนี้สามารถที่จะกลับมาที่ตามที่พูดไว้ได้นะคะก็
ก็ถือว่าทำตามสัญญาในส่วนของที่ท่านในส่วนของผอ.ที่ได้พูดไว้นะคะอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของชาวเพชรบุรีเขต1ทั้งในส่วนของสำนักงานแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาที่เราต้องช่วยกันในการดูแลเด็กๆนักเรียนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะได้พูดคุยกันในส่วนของรายละเอียดมากกว่านี้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากค่ะ
เธอรู้ไหม มันแปลกแค่ไหน ทุกครั้งที่เราพบกัน ฉันรู้แต่เพียงอยากจะใกล้เธอนานๆโลกนี้มันดูสดใส วันที่ฉัน เคยเหนื่อยและท้อ ฉันนั้นมีเธอเข้าใจ ฉันรู้สึกดีที่ฉันได้ระบาย พูดเรื่องในใจกับเธอ และวันนี้ที่เธอเป็น ก็คือคนพิเศษ ฉัน คิดว่ามันมีความหมาย อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน คบกันได้อย่างเชื่อใจโชคดีจริงๆที่ฉัน มีเธอ เธอและฉัน รู้สึกแค่นี้ ฉันว่ามันดีมากพอ สงสัยอะไร พรุ่งนี้ยังมีต่อ แล้วค่อยคุยกันดีไหม และวันนี้ที่เธอเป็น ก็คือคนพิเศษ ฉัน คิดว่ามันมีความหมาย อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน คบกันได้อย่างเชื่อใจโชคดีจริงๆที่ฉัน มีเธอ คงมีวันหนึ่งวันนั้น ฉันว่าฉันฝันเห็นภาพดีๆยังมีอะไรที่ไกลกว่านี้ รอคอยฉันและเธอ และวันนี้ที่เธอเป็น ก็คือคนพิเศษ ฉันคิดว่ามันมีความหมาย อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน คบกันได้อย่างเชื่อใจโชคดีจริงๆที่ฉัน มีเธอ ขอบคุณที่ยอมให้เป็น เพื่อนกัน
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันมาจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเด
ได้รับิคำสั่งให้ไปประจวบคีรีขันธ์เขต
ม
1นะคะถือว่าเป็นโชคเป็นบุญวาสนาอย่างหนึ่งตอนเป็นรองก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็กลับ ไปบ้านไปที่ประจวบคีรีขันธ์เขต 1พอมาเป็นผอ.เขตก็โชคดีได้กลับมาที่นี่เป็นผอ.เขตที่นี่ที่แรกอีกเหมือนกันก็ถือว่าเป็นโชควาสนาของตัวผอ.เองนะคะที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพวกเราทุกคนก็ใช้โอกาสนี้พูดคุยกับพวกเราไปเลยแล้วกันนะคะก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่1 ปี 3 เดือนเรา ประทับใจแล้วก็ภูมิใจในพวกเราทุกคน
กว่าจะรัก เธอวันนี กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน